รูปหล่อหลวงพ่อจอนวัดดอนรวบนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นับว่าเป็นรุ่นแรกนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ เป็นรูปหล่ออุดกริ่งนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นฝาโค้ดมีตัวนะนะครับ แล้วก็มีขีดล้อมรอบนะครับ ก็นับได้ก็เจ็ดขีดนะครับ เท่าที่พบเห็นนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองลมดำนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินด้วยนะครับ เนื้อเงินนี่จะสร้างน้อยมากนะครับ นี่เราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อจรนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ดูรายละเอียดนะครับ จีวรคมชัดลึกนะครับ เป็นรูปหล่อแขนทะลุนะครับ เนื้อโลหะนะครับ มีความแน่นแล้วก็ ความตึงนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงพ่อจรนะครับผม ด้านหลังนี่ก็เขียนว่าวัดดอนรวบนะครับ ดอนรวบพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นี่ นี่นะครับ องค์นี้หล่อติดชัดนะครับ มือ มือก็ติดชัดนะครับ นิ้วชัดนะครับ นี่จีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังร่องจีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่ เนื้อโลหะแน่นๆนะครับ นี่ บนศีรษะเราก็จะเห็นเป็นร่องลายผมนะครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเห็นร่องรอยของการประกบนะครับ นี่ต้องมองต้องสังเกตดีๆนะครับ จะเป็นร่อง การประกบของพิมพ์นะครับ นี่ตรงบ่านี่เห็นชัดๆนะครับ เลยไปถึงด้านบนเลยนะครับ นี่ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่รอยประกบด้านข้างนะครับ นี่ ขึ้นไปเส้นตรงนี่มาตรงข้างบนหูนี่นะครับ เป็นรอยประกบของพิมพ์นะครับ นี่ ส่วนด้านล่างนะครับนี่เป็นโค้ดตัวนะนะครับ ฝาอุดจะเป็นทองแดงนะครับมีตัวนะแล้วก็มีขีด ล้อมรอบอยู่เจ็ดขีดนะครับผม นี่ รูปหล่อรุ่นนี้ก็สร้างน้อยหายากเหมือนกันนะครับประสบการณ์ดีมากนะครับ หลวงพ่อจรท่านก็เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เมื่อเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาที่ชุมพรนี่ก็จะแวะ นมัสการ กับหลวงพ่อจรนะครับผม นี่ ราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงมากนะครับ ในในส่วนของเนื้อทองเหลืองรมดำแบบนี้นะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่หลักอยู่หลักร้อยปลายๆนะครับ นี่ราคาก็อยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ และพบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ